ยินดีด้วยนะครับ ว้าว แสดงความยินดีการจะส่งไอเทมเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมฮัลโหลจะเจอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านมาอยู่กับพลอยบาเวสจากช่องสายแจกหาแสนเซาอยู่ในเกม Garena Free Fire แล้วท่านผู้ชมเย้วันนี้นะครับผมก็มีโค้ดมาแจกนะครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นโค้ดสกินปืนนั่นเองนะครับได้รับได้ยกเซิร์ฟนะครับท่านผู้ชมนะก่อนจะไปใส่โค้ดเติมโค้ดกันนะครับก็ผมมีเว็บเติมเกมออนไลน์มาแนะนำกันนะครับท่านผู้ชมเว็บนี้เลยนะครับ
Lucky Store เว็บสุ่มเพชรฟีฟายที่คุ้มที่สุด สุ่มได้ปุ๊บเพชรเข้าเกมปั๊บวิบวับวิบวับแจกบัตรทุกวัน ลงทุนเพียง สิบ บาทได้เพชรคุ้มมาก หมุนสุ่มง่ายได้จริงๆ ของรางวัลเด้งเข้าเกมทันทีท้าให้คุณมาลองที่ Lucky Store ย้ำ ลงทุนเพียง สิบ บาทได้เพชรโคตรคุ้ม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลัคกี้สโตร์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเว็บนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมีแจกโค้ดสกินปืนนะครับท่านผู้ชมนะเราก็กดเข้าไปเฮ้ยของตรงนี้ผมยังไม่รับนะครับผมกดรับก่อนนะครับนี่รับมาแล้วครับอ่ารับได้หนึ่งอันผมมีหนึ่งใบรับได้หนึ่งอันนะครับท่านผู้ชมว้าว <coughs> โอเคเรากดเข้าไปเติมโค้ดกันดีกว่านะครับและไอเทมโค้ดนะครับท่านผู้ชมกดเลยครับกดวางครับนี่นะครับและเราก็กดใช้งานรหัสตกลงครับยินดีด้วยนะครับว้าวแสดงความยินดีการจะส่งไอเทมเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตกลงนี้ครับเป็นโค้ดสกินปืนนะครับท่านผู้ชมนะไหนเอ่ยขอดูหน่อยครับนี่นะครับเป็นสกินปืนรายวันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมว้าวถ้าใครอยากได้สกินปืนรายวันนะครับแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับท่านผู้ชมนะและเราก็เปิดแล้วนะครับกล่องสกินปืนนะครับสำหรับสายฟรีนะครับท่านผู้ชมนะนี่โอ้ยได้เป็นปืนอันนี้เฮ้ยสามวันนะครับท่านผู้ชมรับไปเลยครับสามวันว้าวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะอันนี้ปืนนี้รู้สึกว่าจะอัตราการยิงสองใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่อัตราการยิงสองนะครับความเร็ว reload ลบนะครับลบความเร็ว reload นะครับไม่เป็นไรครับอัตราการยิงสองมันก็เร็วก็ไวอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็วันนี้นะครับที่ผมลงคลิปไปว่าจะมารับคนเข้าแคนใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมเอ่ยส่วนคนที่ อยากเข้าแคนผมให้เปลี่ยนชื่อเป็น เอส เจ ดาวนะครับนะ เอส เจ ดาว มีคนเอารหัสไก่ใส่ชื่อมาด้วยนะครับนะ ผมจะไม่รับนะครับ รหัสไก่นะครับนะ เยอะเลย เยอะเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ น้องชาย รหัสไก่นี่รู้สึกว่าเยอะนะครับนะ แต่ผมจะรับนะครับ ถ้าเกิดวันศุกร์ในใครทำอะไรไม่ได้ ผมก็จะบินออกนะครับ หนึ่งวันเข้ามาเนี่ย สองวันวันที่สองในเกียรติยศต้องได้ถึงหนึ่งร้อยนะครับ เกียรติยศนะครับ เกียรติยศตัวเองนะฮะ ถ้าเกิดว่าเกียรติยศไม่ได้โดนบินออกจากแคนนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ ใจเย็นน้องชาย เอส เจ นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ผมพูดคำไหนคำนั้นนะครับ เอส เจ ดาว ใครไม่เปลี่ยนชื่อไม่ได้เข้านะครับ อันนี้ อันนี้ตัวใหม่ หนูดื้อนะ หนูดื้อก็เข้ามาครับ เข้ามา ขอแค่เปลี่ยนชื่อเข้ามา รหัสไก่เหรอ ฮะ ให้มันรู้ไปสิครับ รหัสไก่ของใคร อันนี้ไก่เกินจะไม่มีอะไรเลย เอส เจ ดาวมา จะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็รับเข้ามาหลายคนแล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ ตอนสองทุ่มนะครับ คนอยู่ก่อนนะครับ ใครไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ตอนสองทุ่มนะครับ หลังสองทุ่มไปผมบินออกจากแคนนะครับ สำหรับคนที่ไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าอยากจะเข้ามาอยู่กับผมต้องเปลี่ยนชื่อเข้ามาใหม่ ผมรับนะครับ ผมจะรับใหม่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม